สวัสดีครับมื้อนี้ก็วันที่สิบเอ็ด วันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดเนาะครับมื้อนี้วันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดกรกฎาคมเนาะครับศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับมื้อนี้แอดมินกับพาท่านผู้ชม มาส้มเห็ดเนาะครับมาเก็บเห็ดไข่ในป่าในดอนนี่คือเก่าล่ะครับ มื้อนี้เห็นเห็นเห็ดไข่ดอกหนึงครับดอกบางใหญ่ครับ เห็ดไข่ วันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะครับมื้อนี้เนาะ แอดมินตื่นได้ก็เข้าป่าปั๊บโลดเนาะ มายาม มายามเห็ดไข่เนาะครับมื้อนี้มายามเห็ดไข่ ก็พ้ออีกดอกหนึ่งครับ พ้ออยู่ดอกหนึ่งครับ ดอกใหญ่เห็ดไข่ดอกใหญ่เนาะครับ ครับแอดมินก็สิพาท่านผู้ชมหาไปเรื่อยเนาะครับมาเที่ยได้อีกเพิ่มอีกจักดอกสองดอกเนาะครับ เมื่อวานเพิ่นมาเก็บได้สี่ดอกมื้อนี้แอดมินได้เฝ้าเข้ามามื้อนี้ เที่ยพ้อว่าซั่นก็พ้อดอกหนึงครับมื้อนี้ครับพ้อดอกหนึง ครับแอดมินก็สิพาท่านผู้ชมส้มไปเรื่อยเนาะครับ หาไปเรื่อยหานำกันครับ แอดมินก็สิพาท่านผู้ชมหาไปนำกัน ตอนเช้าหาเห็ด หาเห็ดแล้วก็ ทำหน้าที่ปั้นหงส์คือเก่าล่ะครับ ปั้นหงส์ยังทันได้แล้วเนาะครับเนาะ แอดมินก็สิพาท่านผู้ชมส้ม ปลาส้ม <coughs> ดงไปนำกันนี่แหละครับ ปลาเพิ่นก็อุดมสมบูรณ์ดีอยู่ เห็ดก็ออกดี ช่วงนี้เห็ด อันนี้เห็ดเห็ดปวกไก่น้อยดอกน้อยโพดครับ ดอกน้อยโพด หลายอยู่ หลายอยู่เห็ดดอกน้อยๆหลายอยู่ แต่แอดมินก็บ่เอาดอกมันดอกน้อย ครับ เอาแต่เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่เห็ดไข่ บางมือก็ได้อยู่ใต้ตารางกุดเนาะครับบางมือครับ <coughs> บางมือก็พออยู่ตารางกุด ช่วงนี้ยังบ่ทันได้ออกอีกเนาะครับ เมื่อวานนี่ก็ขึ้นด้านเมฆครับเมื่อวานนี่ก็ไปถวายต้นดอกเงินเพิ่น ครับเมื่อวานนี่ครับ ยอดยอดต้นดอกเงินเพิ่นเนาะครับยอดผ้าป่าเพิ่นครับก็ ศูนย์แปด ศูนย์แปด ไล่อีกทีนึงก็ แปด แปดศูนย์ศูนย์แปดครับ แปดศูนย์ศูนย์แปด ไล่บางอีกทีนึงกับแปดห้าศูนย์ ครับมีผู้มาเพิ่มอีกเนาะครับแค่สองเนาะครับ อาจติดเป็นล่างตัวใดตัวหนึ่งเนาะครับ <coughs> อันนี้ก็ขาวๆนี่บ่แม่นเห็ดเนาะครับเนาะบ่แม่นเห็ด อันนี้เป็นไข่นกเขาโอ้บ่แม่น เห็ดคือกันครับ ดอกน้อยครับ อันนี้ก็ดอกน้อย อันนี้ก็เห็ดดอกน้อยคือกันครับดอกน้อย ดอกน้อยไว้ให้มันใหญ่ก่อนครับ แต่แอดมินมามือหนึ่งเห็น ไข่นกเขา นกเขาขันเพิ่นว่านกเขาตู่เนาะครับเนาะ นี่นกเขาตู่ไข่มัน ไข่นกเขาตู่ครับ ไข่นกเขาตู่ครับ มันบ่หั่งอยู่เทิงครับหั่ง ลูกก็ตัวใหญ่แล้วครับเลี้ยวไปหั่งหั่งมันดำแล้ว เพราะว่าขันลูกลูกตัวใหญ่หั่งก็ อยู่เทิงพุ่นละครับอยู่เทิงปลายไม้ หั่งขันหั่งดำนี่ครับลูกมันใหญ่ครับ แต่ว่าไข่อยู่ทั้งไตมันเคลียร์ลงมาแอดมินมาเห็น หั่งนกเขาขันนกเขาตู่ครับตัวใหญ่บินออก ครับ วัดเพิ่นก็อุดมไป ต้นไม้ต้นไหลก็มีนกอาศัยครับเฮ็ดหั่งเฮ็ดหยัง มีหั่งนกเขาตู่ครับผู้ใดอยากได้แล้วครับ วัดบ้านดงตาว บ้านดงตาวเพิ่นมีเห็นหั่งนกเขาตู่นะครับ อยากได้ลูกมันไปเลี้ยงครับ นกเขาขันเฮาล่ะครับ ลูกมันใหญ่ครับเดี๋ยวบางหั่งมันมืดแล้ว มื้อนี้แอดมินกับพาท่านผู้ชมหาเลาะบางเห็ดเนาะครับ เห็ดต่างๆนานาก็หลายอย่างหลายแนวเนาะครับซุ่มหนึ่งก็อยู่ในนี่ กอไว้นี่ เห็ดที่ยังเขาเอิ้นเห็ด เห็ดแทดเห็ดท่าบ่ แต่บ่เอา ที่หาแต่เห็ด ที่หาแต่เห็ดไข่เนาะครับเนาะ <coughs> มื้อนี้ที่พาท่านผู้ชมหาตั้งแต่เห็ดไข่ <coughs> เห็ดเพาะก็มีนะครับในป่านี่ครับ เห็ดเพาะช่วงหนึ่ง ในจังหันเพิ่นก็มาเอาอยู่ด้านนี้ครับเห็ดเพาะครับ <coughs> เห็ดเพาะเพิ่นก็มาเอาอยู่ด้านนี้ละมือหนึ่ง ห้างเที่ยก็เห็นครับห้างเที่ยก็เห็น เห็ดเพาะ มือนี้แอดมินก็ติได้พาท่านผู้ชมส้มไปเรื่อยนะครับส้มไปฮอดพุ่นละหงพุ่นละครับ แนวส้มแนวเบิ่งแล้วครับ หงกับปั้นตัวที่สองกับว่าท่านได้แล้วนะครับอีกบ่ดนมือครับ ก็ติได้เห็นสวมหน้าของหงอีกบ่ดนมือ เพราะว่าช่วงนี้ ช่วงนี้แอดมินก็ เก็บ รายละเอียดไปเรื่อยเนาะครับหงตัวที่แรกก็แล้วแล้ว เมื่อวานนี่ขึ้นไปด้านแม็กบ่ได้เฮ็ดครับเมื่อวานนี่ โอ้หมาหน่อย หมาน้อยแปลว่าแต่ไสน้อนี่คือหลาย เพิ่นเพาะไว้ครับเพิ่นสิเพาะหมาน้อยไว้ถ้าปลูก เอาใส่ถุงยางมาแต่ไสมั้งครับมีแต่หมาน้อยงาม เพิ่นเอามาไว้ปลูก ต้นนี้เพิ่นก็ปลูกแล้วครับติดแล้วครับนี่ ปลูกไว้ต้นนี้ติดแล้วเดี๋ยวสองเบ้าสองถุงครับเอามาเพิ่นเอามาใหม่ครับ นี่ครับ กระถางหนึ่ง หมาน้อยเพิ่นว่าอันนี้ก็เคี่ยวออบแอบเนาะครับผู้ใดบ่เคยเห็นเคี่ยวออบแอบครับ เพิ่นว่าเอามาแกงไว้เถอะถ้าใส่แกงอันเห็ดว่าซั่น เพิ่นไปหาเก็บเห็ดดูเพิ่นได้แต่เห็ด <coughs> ยามมีเห็ดแล้วก็สิเอาใบออบแอบเนาะครับแกงใส่ เพิ่นเอาเคี่ยนมาว่านนี่ครับ เคี่ยมันเหน็บไว้ <coughs> ครับท่านผู้ชม แอดมินก็สิพาท่านผู้ชมหาเลาะเบิ่งเห็ดเพาะเนาะครับ แถวๆนี้ก็ยังออกอยู่เลยครับ แถวๆใดใกล้ มานั่งของเพิ่นนี่แหละ หาลางมือเพิ่นก็มาเคลียร์เอาได้หลายอยู่ เห็ดเพาะออกน้ำวัดเพิ่น แอดมินก็สิพาท่านผู้ชมไป ส้ม หงส์เนาะครับไปเรื่อยเนาะครับ ไปเรื่อยมื้อนี้ หลายอย่างหลายแนวแอดมินก็สิพาท่านผู้ชมไปส้มเนาะครับ มื้อนี้สิพาไปส้มหงส์ ส้มหงส์น้ำกันครับ สถานที่ศาลาน้อยสันกาแฟเพิ่นเนาะครับเนาะ พระเถระมาแต่ทางไกลทางไกลก็มา นั่ง พักผ่อนส้มสันกาแฟกันอยู่นี่ละ ศาลาเพิ่นก็ว่าท่านหลังใหญ่หรอกครับ เป็นวัดน้อยๆบ่แล้วศาลาเพิ่นก็ หอสันเพิ่นก็ ซ้ำนี่แหละครับ ช่วงนี้เพิ่นก็ไปบิณฑบาตนะครับช่วงนี้ครับ <coughs> วันอาทิตย์ ที่สิบเอ็ดกรกฎาคมครับมื้อนี้ครับ ส้มปูใหญ่เนาะครับ ไปเลยครับแอดมินนี่พาท่านผู้ชมส้ม หลายอย่างเนาะครับมื้อเนาะ ตื่นเช้ามากับมา ท่านผู้ชมพาท่านผู้ชมเก็บเล็กเก็บน้อยไปเรื่อยหา <coughs> ส้มหมองหันหมองนี้ไปเรื่อยส้มหงส์เนาะครับบาดนี้เนาะ ส้มหงส์ทองครับ พอดีแสงทองส่องแสงตะวันแสงทองออกมาส่อง ก็สวยงามครับแสงทองออกมา เป็นแสงตะวันตื่นตื่นขึ้นมากับเป็นแสงตะวันส่องงามๆ แอดมินก็สิพาท่านผู้ชมส้ม ส้มหงส์ทองครับตัวที่สองก็ยังท่านได้แล้วครับเนาะ เหลือด้านปีกหางครับ ปีกกับหาง นี่ก็ตีบ่ได้ไปใส่ก็ตีได้เก็บรายละเอียดได้หลายตัวไปแล้วครับ กลับมาว่านนี่ก็เฮ็ด ด้านขาเพิ่นนี่นะครับสองข้างเป็นขนเป็นเกล็ดเพิ่นก็ว่าได้ ว่านลงมาจากด้านเมฆก็เลยมาแต่ง แต่งได้แต่ ด้านขา ครับ แอดมินก็ขึ้นไปเมื่อวานนี้ก็ได้ตัวดีลงมาฝากท่านผู้ชมนะครับเมื่อวานนี้ครับ อาจารย์เพิ่นก็ เทิงด้านแม็กเพิ่นก็ให้ถือมาหลายงวดอยู่คือกันครับ ส้มญาติธรรมเพิ่นก็ได้เฮ็ดต้นดอกเงินต้นผ้าป่าขึ้นไปให้เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ก็ได้ยอดเนาะครับยอดเงิน ผ้าป่าเอาแต่ยอดเนาะครับเนาะ ยอดเงินก็แปดห้าศูนย์เนาะครับ กับแปดศูนย์แปดศูนย์เพิ่นว่าให้ล่างเด้อซั่น แอดมินก็บอก ท่านผู้ชมให้เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับแอดมินกับ เดี๋ยวลองๆบางอยู่หรอกครับ แปดศูนย์ล่างซั่นเพิ่นว่า แอดมินก็ไปได้น้ำเพิ่นพุ่นละ ต่างคนต่างถิ่นมาต่างหลายหม่องหลายบอนก็มาได้น้ำเพิ่นก็ได้เฮ็ดต้นดอกเงินเฮ็ดต้นผ้าป่าไปหาน้องเมื่อวานนี่ครับวันที่สิบเมื่อวานนี่ เทิงด้านแม็กก็สิไปบูรณะพระองค์ที่รอไว้บ่ทันงามเนาะครับ ยังทันได้เสร็จสิ้น แอดมินก็สิได้ไปแต่งใหม่ ไปแต่งแล้วก็ เฮ็ดพระสามองค์แล้วแล้วก็สิได้เฮ็ดพญานาคอีกต่อ ว่านลงมาก็สิได้แอดมินพาท่านผู้ชมส้มไปเรื่อยครับ แอดมินก็เลยมาเฮ็ด ไล่ไป ปีกเนาะครับไล่ปลายปีก บนไล่ปลายหาง ไล่ปลายปีกไว้เนาะครับเดี๋ยวก็ติมาต่ออีก ต่อด้านปลายปีกเนาะครับนี่เนาะ มันที่เป็นดินเป็นปูนผสมน้ำยาครับมันที่แข็ง ช่วงปลายปีกเอามาตกแต่งปลายปีกนะครับส้มหมองปลายปีกกันเนาะครับ ปลายปีกมันเป็นแบบใดเนาะครับปลายปลายปีกมันก็ เป็นลักษณะที่ต่อออกมาเนาะครับ ก็ยังเสียกับเป็นต่อออกมาเลยครับ ต่อออกมา ด้านปลายปีกเนาะครับ เก็บรายละเอียดปลายปีก กัน บางคนเฮ็ดว่าเป็นกับต่อกันบ่ถือบ่งามคือเก่าครับ เอามาต่อช่วงปลายเนาะครับ ต่อช่วงปลายแล้วเราก็แต่งออกไปใส่กันให้ได้แนวเดียวกันครับ ได้แนวเดียวกันแล้วก็สิออกมาสวย ช่วงนี้แอดมินกับพาท่านผู้ชม ส้มไปเรื่อยเนาะครับ ส้มหลายอย่างหลายแนวครับ <coughs> จากเห็ดก็มาพ้อ หงส์นะครับ ครับ มีเพชรมีพลอยพร้อมครับ มีเพชรมีพลอยพร้อม เล็บหงส์ครับเล็บหงส์มีเพชรมีพลอยพร้อม หงส์ทองเพิ่นมักทองมักเพชรมักพลอยเพิ่นว่า เหลือแต่ด้านอกหัวใจเพิ่นครับยังท่านได้มีลูกแก้วครับ ยังขาด ลูกแก้วอยู่ถ้าหากมีผู้สนใจเนาะครับ อยากมาเฮ็ดอยากอยากมาซื้อมาถวายทำบุญเนาะครับ ทำบุญน้ำเพิ่นสีแดงว่าท่านเพิ่นอยากได้ ก็ยังท่านได้ได้ครับยังท่านได้แล้ว อยู่ประมาณ สี่เส้นเนาะครับประมาณสี่เส้นเคือง ความผ่าศูนย์กลางสี่เส้นเคืองครับ ลูกแก้วครับ ถ้าหากต้องการอยากมาเป็นเจ้าภาพเนาะครับสีแดง เอาใส่หน้าเอิกเพิ่น ครับสวดทรงของหงส์นะครับหงส์บิน หงส์บินหงส์กำลังตี เพื่อปีก บินนะครับ กำลังตีบิน หรือเพิ่นตีประล่องบิน เพื่อทาบทาบปีกไว้ซื้อกับว่าจักครับ ยกปีก ช่วงนี้แอดมินกับพาท่านผู้ชม ส้มไปเรื่อยนะครับ ผลงานของแอด อีกต่อไปอีกบ่โดนก็จะได้ไปเห็น ฝีมือ ผลงานปั้นพระอยู่เทิงด้านเมฆแล้วครับ ด้านเมฆมีอยู่สามองค์หน้าตักสามเมตรสามสิบองค์ใหญ่ครับ องค์น้อยสององค์ก็หน้าตักสองเมตรทั้งสองนะครับ แล้วก็ติปั้นพญานาคอีก มีหลายอย่างอยู่ครับที่ทั้งหันครับ อย่าลืมนะครับ แปดศูนย์แปดศูนย์ล่างสันเพิ่นเน้นครับแปดศูนย์ล่าง แปดห้าศูนย์เนาะปลายยอดเงินเนาะครับ ยอดเงินผ้าป่าว่านี่ครับ แปดห้าศูนย์ ถ้าผู้ใดได้ท่านผู้ชมผู้ใดก็ ได้ยินได้สนใจแล้วก็เอาเน้นเน้นหนักๆเลยครับบางเที่ยบางที่เขาติได้ ปลดหนี้ปลดสินได้เนาะครับเนาะแอดมินก็มาบอกเป็นแนวแนวทาง เพื่อ รับรู้กันมือนี้แอดมินไปยังมือนี้ไปเฮ็ดอิหยังสิแอดมินก็ได้ไป ทางด้านเมกก็ได้มาบอกท่านผู้ชมได้ฮู้นำกันตัวดีเนาะครับ แอดมินก็ได้เอามาฝาก ฝากพี่พี่ฝากน้องเฮาให้ได้ฮู้นำกันเนาะครับว่าแอดมิน ได้ตัวดีคือบ่บอกแน่ที่ว่ายามมันออกมาเนาะครับเนาะ ก็ลองๆเบิ่งนำกันลุ้นๆเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ แอดมินก็ไปได้มาแต่ด้านเมกเมื่อวานนี่ไปเก็บเล็กเก็บน้อยมาฝาก มื้อนี้แอดมินก็สิได้พา <coughs> ก็พาท่านผู้ชมหาเลาะเก็บเห็ดแล้วก็เข้ามาส้มเห็ด มาส้มนกยูงนำกันครับได้เห็ดดอกเดียว เมื่อวานนี้เขาเจ้าไปเก็บมาได้สี่ดอกมื้อนี้ก็ได้ดอกเดียวเนาะครับดอกใหญ่เต็มหน้าจอเลย <laughs> ตำแจ่วก็อิ่มอยู่ครับดอกใหญ่ครับ <coughs> ถ้าหากท่านผู้ชมสนใจนะครับเนาะ ท่านผู้ชมสนใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนที่บ่ได้พลาดในคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ ช่องสังวาลงานปั้นใน YouTube ครับ กดไลค์กดแชร์ซอยนี้นะครับช่องสังวาลงานปั้น เพิ่งมา ลง YouTube น้ำ เพิ่งมีช่องของตนเองก็ช่วงนี้ก็ห้องก็เปิดใหม่แล้วครับเปิดช่องใหม่สามเดือนนี่แล้วครับ ยังบ่ทันได้ ทันได้ดนเนาะครับเนาะกำลัง เปิดใหม่เนาะครับเนาะ <coughs> <coughs> ที่ได้พาท่านผู้ชมส้มหาตัวดีตัวเด็ด ท่านผู้ชมได้ลุ้นนำกันไปเรื่อยครับ ฝากไลค์ฝากติดตามไว้แล้วครับเด้อช่องสังวาลงานปั้น ถ้าหากสนใจอยากปั้นหงส์หรือปั้น สัตว์ปั้นพระปั้นพญานาคนะครับ ก็ติดต่อมาได้ครับเบอร์แอดครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สอง สาม เก้า แปด หก ศูนย์เนาะครับเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคโควิดทุกคนเด้อครับเด้อโรคโควิดแห้งมาใกล้แล้ว ขอให้ใส่แมสใส่ เซฟหน้า safety save หน้าของไว้อย่าสะเปิดหน้าเปิดตาเนาะครับเนาะปิดไว้ เฮ็ดไว้ดูแลของเองเด้อครับเด้อ ขอให้ร่ำๆรวยๆปราศจากโรคโควิดสวัสดีครับ